ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศโครเอเชียและเซอร์เบีย โดยทีมชาติไทยมีกำหนดการออกเดินทางในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้การฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายมีความเข้มข้นเป็นพิเศษ เพื่อจะคัดนักกีฬาที่มีความพร้อมที่สุดจำนวน สิบสอง คน เป็นตัวแทนทีมชาติไทยลงแข่งขันในเวทีระดับโลก ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญของนักกีฬาเยาวชนไทยในการพิสูจน์ศักยภาพและความมุ่งมั่น ที่ได้สั่งสมฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเจ้าภาพโครเอเชีย เยอรมนี อียิปต์ แคนาดา และเม็กซิโก